วันนี้จะชวนทุกคนมาทำกล่องดินสอ DIY อีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นกล่องสีฟ้า ชินามอนโรล นะ ก่อนมาดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้นะคะ เซตนี้คือได้แบบนี้ทั้งเซตเลยค่ะทุกคน แล้วก็แกะกันก่อนเลยนะ อันสีม่วงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบเก่านะคะ ที่พี่เคยทำไว้นะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มีวิปครีมสองหลอดค่ะ แล้วก็มีหัวบีบ มีตุ๊กตาค่ะ แล้วก็เม็ดไข่มุกสีพาสเทลนะคะ ก่อนจะมาบีบวิปครีมนะ พี่ก็จะมาติดสกอตเทปค่ะ กันขอบไม่ให้เลอะแบบนี้เลยนะ แล้วพี่ก็จะลงรองพื้นด้วยกาวใสแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าจะช่วยให้ติดดีขึ้นนะคะ พอลงไปหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ พี่ก็จะใช้วิปครีมกาวสีขาวเนี่ยรองพื้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราก็เริ่มบีบสีขาวเนี่ยตกแต่งในส่วนตรงกลางได้เลยนะ บีบตรงกลางเสร็จแล้วพี่ก็จะมาตกแต่งขอบด้วยสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ เอาตุ๊กตานะคะที่เขาให้มาในเซตเนี่ยวางตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ ทุกคนทำตามสไตล์ของเราเองได้เลยนะ พอวางครบแล้วนะคะ ก็เอาไข่มุกสีพาสเทลเนี่ยมาตกแต่งให้สวยงามแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนง่ายมากๆเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย